บรรยากาศเตรียมแห่เมงพี่น้องเอ้ย
มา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 
อันนี้ไอ้น้องนางรำบ้าน
เอามาเลยมาเลยมาเลยพี่เลย
นาโพ อันนี้นางรำบ้าน บ่ฮู้
เอาเปิดเพลงเปิดเพลงกูใส่เพลงแห่ไผ่ตู้เลยนี่เอาคุณมาเปิดเพลงแห่ให้เลย
อันนี้ก็นางรำบ้านนาโพสุดใหญ่
เลี้ยงตัวนางงามสักตัว
นางรำบ้าน ไซสมบูรณ์ นางรำบ้านผาแดง นางรำบ้านโคกเฮดแม่นบ่เอ
มาพักไก่เอา
อ เตรียมตัวแห่เมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาลงมาขอบคุณด้วยขอบคุณขอบคุณ เออรอขอบคุณนะ
อ่าข่อยม่วนหม่องนี่ละ ข่อยคักหม่องนี่แล้วคักหม่องนี่แล้ว พาไปใส่เนาะ พากันไปใส่หลวงหลายนะเนาะ ฮะข่อยคักหม่องนี่แล้วเขาเจ้าเบรก โอ้คักแล้วคักแล้วคักแล้ว เออทีมทหารเนาะ โอ้คักแล้วคักแล้วคักแล้ว เจ้าก็ไปน้ำเขาเนาะเออคัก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  สองไอ้น้องกับเจ้าตามหลังกันมาติดติด สาธุสาธุ อนุโมทนา บุญบ้านนาโพพี่น้องเอ้ย ปีนี้คึกคักหลายขนาดเลย ยิ้มแน่ ยิ้มแน่เออสิได้รอรออ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ้ยบ่กล้ายิ้มอีก <laughs> สาธุสาธุยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ้าไทยดอนดูกลับมาพี่น้องเอ้ยสาธุสาธุ เอออยู่ดีมีแหงอยู่ดีมีแหงบุญข้ามน้ำอยู่ นางรำเขาก็โอ้ยงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลาย เอาคักเอาแน่บ่เดี๋ยวนี้ครับ <laughs> บุญบ้านนาโพเขาคึกคักขนาดเลยปีนี้ พอดีเข้าปากเลย พอดีเข้าปากกูก็ยำเลย <laughs> โอ้ยม่วนขนาดคึกคักขนาดเลย ป้าพอดีสุดท้ายสุดหัวเลยพี่น้องเลยข่อยบ่ต้องไปใส อันนี้ท้ายได้อพี่น้องเลยนี่ นี่หาง หัวมาอีกแล้ว นี่ บ่แม่นอยู่หลัง มันสิจอดแล้ว เพราะว่ายาวหลายแฮงทุกเจ้าย่างไวๆเลย สิจอดแถวแล้ว ยาวจนรอบวัดเลยอาจารย์ ยาวแฮงเออ อ้าวจัดไปจัดไปคึกคักขนาดเลย สบายดีสบายดี ยาวจนเราไขว้กันเลย จนว่าแถวจอดกันเลย งูกินหางแล้ว โอ้ยงามเทเด้อนุโมทนาบุญเด้อสาธุเด้องามงามเด้อร่ำรวยร่ำรวย สอง สองเจ้าเฮ็ดหยังฮัน <laughs>
อย่าบอกอายแม่ อายม่วนอยู่
โอ้ยม่วนนางรำกับงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย บุญบ้านนาโพเฮาปีนี้คึกคักแฮงขนาดเลย ไอเกดเอ้ยไอเกดสนาเอ้ย <laughs> โอ้ย นางรำกระม่วนแหงพี่น้องสวยงามอลังการขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อู้สวยงามสวยงาม เจ้าก็เอาน้ำข่อยบ่น้องล่ะ เจ้าก็เอาน้ำเขานั่นแหละนะ หาก็ได้สองรอบ ยังอีกรอบหนึ่ง อ่าไปยาวไปยาวไป เอา ตู้ก็ไม่แต่ตู้กับคน โอ้ยร่ำรวยเงินทองโชคหมานโชคหมานอย่าเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มีนะยายเด้อ สาธุ อันนี้กับนายบ้านบ้านคนแก้วเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีอยู่ดีมีแห้งเจ้าเจ้าเจ้า ที่ไร เป็นคนใน เหมาะกับการอยู่เบื้องหลัง
ไว้ไว้ญาติผู้ชาย
อ่าแล้วสบายดีไอ้บุญเสียง
เจ้าสบายดี
เจ้าอยู่ดีมีแห้งเนาะ
ลุงบุญเสียงแห่เมงเด้อ
โอเคสาธุอนุโมทนาบุญไป
ไปแม่
ญาติผู้ชายไก่
โอ้ยผีหายว่ะบ่ญาติผู้ชายเด้อ
อาทำบุญนะบอกว่าบอกว่าเรื่องไอ้
ไปแม่
บอกว่าบอกบอกป้อยเด้อ
ตายเดี๋ยว
อ้าวรอบที่สาม รอบที่สามแล้ว รอบสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะ ไหวไหมไหวไหมเหนื่อยไหม ไหวเก่งหลาย ป้าเจอน้องหลานนางพี่น้องเอ้ย คือหากก็เห็นวะ บ่สบายหล่ะวะอาหายดีไวๆเด้อ โอ้ก็ อันนี้ก็ เอฟ ซี ข่อยได้ดีนะโอ้บักหล่อได้เนี่ย อ้าวยาวไปยาวไป สาธุสาธุ อ้าวโหโหโห เอา ตัวขมาวะเดี๋ยวนี้นะ มาแต่ยามใด โอ้ไทยนาบอนก็มาพี่น้องเอ้ย
บ่เมื่อยบ่ป้า
บ่เมื่อย ไอ ป้าลุงผันจัน เจ็บแล้ว โอ้คักแล้วแบบนี้ โอ้ยลุงผันข่อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย สำนกยางพี่น้องเอ้ย สำนกยาง โอ้สงสัยนกยางเลยพี่น้อง เออยาวไปยาวไปลุงยาวไปเออนั่นแหละ เออนั่นแหละคักแล้วลุงเออนั่นแหละลุงโอ้ยล่มจะมาน้อลุงข่อยน้อ ไปใส่ข่อยสิตามลุงข่อยก่อน เออ เออยาวไปลุงยาวไป นั่นแหละลุงนั่นแหละ เออนั่นแหละ ระวังล่มได้ ระวังล่มเด้อ ไปแล้วนกกระยางขาว <laughs> สงสัยนกยางออกรอบนี้พุ่นไปก่อนแล้วบินวืดวืดไปเลย หมดแล้วบ่บัดนี้
โอ้ยพอแล้วเบา
อ๋อสบายดี เจอกันอีกแล้วหมดแล้วสามรอบแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยเจอ เอฟ ซี ข่อยนำเจ้ากระแห่เมฆน้ำขาวว่า เอาแล้ว เอ้ยเนาะ
นางรำมาพ่อดังนี้ได้.